สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาใช้ Google Form นะครับ สร้าง ตารางเวลานะครับในการ รับเวลาในการเข้าห้องเรียนนะครับของนิสิตนะครับ โดยใช้ เก็บ geolocation ด้วยนะครับ โดยต้นฉบับเราจะมาจาก link ตัวนี้นะครับ link ตัวนี้นะครับ โดยใน Google Form ของเราจะเก็บรหัสนิสิตนะครับ geolocation แล้วก็ email นิสิตนะครับ โอเค เรามาดูเริ่มเลยว่าทำยังไงนะครับ เริ่มแรกเข้า Google Drive ก่อนนะครับ ก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราจะสร้างนะครับฟอร์มขึ้นมานะครับ เราสร้างฟอร์มขึ้นมาแล้วก็เอานี้เลยนะครับ test ศูนย์หนึ่งง่ายๆนะครับ อันนี้เก็บรหัสนิสิต นะครับ short นะครับ แล้วก็ require ด้วยต้องการตลอดนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราเก็บอันเดียวนะครับ แล้วเราก็ไปที่ response นะครับ เราก็ลิงก์กับชีตนะครับ ว่าเราจะใช้กับตัวไหนนะครับ เราก็ใช้กับของมันแหละนะครับ จะเป็นตัว test ศูนย์หนึ่ง นะนะครับเขียนขึ้นมา แล้วมันลิงก์ละนะครับ อ้าวเราก็มาดูที่ตัวฟอร์มอันเดียวนะ เราก็ไป ที่สคริปต์นะครับ เพื่อใช้ script editor นะฮะ แล้วก็มาที่ตัวโค้ดก่อนเลยนะครับ โค้ด ก็เอาโค้ดมานะครับ ดาวน์โหลดจาก link ที่ให้ไปตอนแรกนะครับ นะครับ ก็ Ctrl A Ctrl C Copy เลย นะครับ ก็ ไปที่ตัวอันนี้นะครับ แปะเลยนะครับ ดูโอเค save นะครับ เสร็จแล้วก็ new เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล ครับ index นะครับ ให้ตัวใหญ่นะ index นะครับ มันก็เซฟเป็น เอช ที เอ็ม แอล ให้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ตัวนี้ index เนี่ย copy เหมือนกันนะครับ copy เลย โค้ดก็ไปดูของต้นฉบับนะครับ link ที่ให้ไว้แต่แรกนะ เสร็จแล้วก็มาวาง จึ๊บเสร็จแล้ว save deploy นะครับ new deployment <coughs> เป็นแบบ web app นะครับ อันนี้ login ของเรา web app ของเรานะครับ ให้ใครเข้าได้บ้าง <coughs> โดยเฉพาะคนอยู่ใน เอ็น ยู โอเค <coughs> อนุญาตเข้าไป โอเค copy ตัวนี้ไว้นะครับ copy link ตัวนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปใช้ในฟอร์ม อ่ะเสร็จแล้วเราก็มาที่ฟอร์มก่อน นะครับ มาที่ setting นะครับ อ่า response ก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อที่ทำการเก็บ อีเมลนะครับ หนึ่งคนเขาได้ครั้งเดียวพอนะครับ มาที่ presentation นะครับ edit นะครับ คลิก ที่นี้ นะครับ เอา link เมื่อกี้วางแปะไว้เลยนะครับ เก็บเสร็จแล้วเซฟ โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเราก็ preview ได้เลย ฟอร์มที่เราเนี่ย โอเค อย่างนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กนะครับ เก็บ รหัสเก็บอีเมลนะครับแล้วใส่รหัสนิสิตนะครับ submit เข้าไปนะครับ แล้วคลิกที่นี่นะ นะครับ เสร็จแล้วบอกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กลับมาดู repost นะครับก็ view in sheet นะครับ ก็จะมีพิกัดเก็บมา location นะครับ ก็จะบอกที่อยู่ตรงนี้ว่ามาจากที่ไหนนะครับรหัสนิสิตอะไร อีเมลอะไร โอเคครับเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ